ได้ผล มะนาวกำลังเขียว เป็นไดน้ำขี้เถ้าไฟ ขี้เถ้าไฟ ใส่ลงในปอก ขี้เถ้าไฟจากเตาหุงต้มเฮานี่ เอามาใส่ เพิ่นกำลังใบเขียวขึ้น เพราะว่าขี้เถ้าไฟนี่ เพิ่นสิทำหน้าที่กำจัดดินกร่อย น้ำกร่อย ดินเป็นกรด บ้านเฮาก็น้ำกร่อย เอาทั่วไปก็ดินเป็นกรด นี่ ตามนี่ ที่เป็นดินใหม่ๆ ยิ่งเป็นกรดแฮง ก็เลยต้องใส่ขี้เถ้าไฟ มันกำลังเขียว กำลังสะสมอาหาร อีกหน่อยเพิ่นก็แตกตาดอก แตกตาดอกตามนี่ ใบเพิ่นแก่เต็มที่แล้วเพิ่นก็แตกตาดอกเลย อันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ด มะนาวบ่มีเมล็ดข้างใน บ่คือแป้นพิจิตร มะนาวแป้นจั่งมีเม็ด เม็ดหลาย ใส่ปอกนี่มาวาง ตรงใกล้โคนเพิ่นนี่ แถวทรายทรงพุ่ม ทราย เรียกว่าทรายทรงพุ่ม อีกหน่อยเดี๋ยวจะเอาฝุ่นมูลวัวมูลสัตว์มาใส่ ขี้เป็ดขี้ไก่มาใส่ เพิ่นได้เขียว แต่ก่อนใบเหลืองๆ